ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่ เก้าหนึ่งสอง ต้นทางจากสถานีสวนสนประดิพัทธ์ปลายทางสถานีกรุงเทพนำขบวนเข้าจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งสถานีศาลายาในวันนี้ขบวน เก้าหนึ่งสอง ได้รถจักรดีเซลทำการครับ เป็นอันสตอมแน่นอนครับ ดีเซลทำการหมายเลข สี่หนึ่งสองศูนย์ ครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะ
ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่ เก้าหนึ่งสอง ต้นทางจากสถานีสวนสนประดิพัทธ์ปลายทางสถานีกรุงเทพ ในวันนี้มีความพิเศษตรงที่มีรถนอนปรับอากาศบลูเทรนพ่วงมาด้วยหนึ่งคันครับเป็นคันที่ หกทับหนึ่ง ตามมาด้วยรถนั่งปรับอากาศบลูเทรนบชทปหนึ่งศูนย์แปด ตามด้วยรถนั่งชั้นสามอีกสามคันครับ